ข้อบังคับตอนที่ห้าผมลีหกพันมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อนๆครับข้อบังคับตอนที่ห้าเนี่ยผมจะพูดถึง การประชุมใหญ่สามัญประจำปีนะครับโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นสมาคมหรือว่าชมรมก็ต้องมี ข้อบังคับที่ระบุไว้ถึงการประชุมสามัญประจำปีนะครับว่าเราจะต้องมีประชุมใหญ่สามัญประจำปีปีละหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนบางสมาคมเนี่ยนะครับก็ระบุไว้เลยว่าเป็นเดือนนั้นเดือนนี้อันแล้วอันนี้ แล้วแต่เรานะครับถ้าเกิดเราไม่พร้อมอย่าระบุช่วงเดือนหรือว่าช่วงวันที่ลงไปในข้อบังคับเลยนะครับ แค่ระบุว่าต้องมีประชุมใหญ่สามัญปีละหนึ่งครั้งนี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับ อีกอันนึงครับเพื่อนๆไหนๆก็พูดถึงเรื่องประชุมใหญ่สามัญประจำปีไปแล้วพูดถึงการประชุมของคณะกรรมการบริหารนะครับซึ่งเป็นการประชุมโดยปกติวิสัยของคณะกรรมการเนี่ย อันนี้ก็ต้องระบุไว้อีกข้อหนึ่งด้วยในข้อบังคับนะครับ อาจจะเป็นข้อไหนยังไงเราก็ค่อยไปไล่เรียงเอานะครับ ที่ระบุไว้คือระบุยังไงจำนวนครั้งที่เราประชุมต่อปีนั่นเองนะครับว่าไม่น้อยกว่าหกครั้งบ้างไม่น้อยกว่าสี่ครั้งบ้างไม่น้อยกว่าสามครั้งบ้าง พอเขียนไว้อย่างนี้มันจะเปิดกว้างไงครับว่าเดือนไหนเรามีความจำเป็นมีเหตุสุดวิสัยที่ไม่สามารถเรียกเพื่อนคณะกรรมการบริหารองค์กรมาประชุมได้เนี่ยก็ไม่ได้ผิดกับข้อบังคับนั่นเองนะครับ ก็ เพื่อนๆไปลองออกแบบให้เหมาะสมนะครับแล้วก็เขียนเอาตามที่เราทำได้นะครับ ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ